บ่ได้ตัดสินใจให้ผู้ใดเด้อว่าซั่น
ครับ
เราก็เลยว่านั่นสงสัย843 834นี่นะ
อืม
โอ้
ลูกเราก็ได้ถืออยู่กรุงเทพ
สามตัวเลย
ถือ 3ตัว83ล่าง32บน
สามตัว อืม
บัดนี้ปู่เห็นมันออกอัน32แล้วปู่ก็เลยให้83เด็ดที่ผ่านมานะ
ครับผม
ครับผม
ให้อันคนบ้านใหม่เนี่ยนะ
อืม
บัดนี้เราอันเพิ่นเราว่าอันนั้นปู่ว่าอันนั้นมันเคยออก38กับ32แล้วมันต้องเป็น83แน่นอนเด้อว่าซั่นบอก
อืม
ยายจันอยู่วันทั้งคุมมัน
ครับ
ไอ้ลูกชายเรา มาเป็นลูกศิษย์อยู่นี่นะก็จะได้บอกแล้วนะก็บอกมกทายก
อืม
มกทายกบริสื่อย่ายนั่นเลย
อืม
ยื้อยักยื้อย้อนก็แม่นลูกหลานเราถึงนั่นน่ะ
อื
อ๋อครับผม
บัดนี้
ม
83น่ะไปขึ้นไปลงเอากันมัก3ตัวหาตัวใส่เอาว่าซั่น
อืม
อืม
แล้วหลดคลองใจซีซีกันนะเราก็เลยเอาว่าคือมันจะเป็นซีเด้อปู่ว่าซั่น
อืม
บ่ได้ตัดสินใจให้ผู้ใดเด้อว่าซั่น
ครับ
อืม
เราก็เลยว่านั่น สงสัย843 834นี่นะ
อืม
โอ้
ลูกเราก็ได้ถืออยู่กรุงเทพ
สามตัวเลย
ถือ 3ตัวนะ
สามตัว โอ้
ปู่บ่ได้ให้ผู้ใดอีหลี
อ่าครับ อ่า
อืม
เพราะว่าปู่ว่าพ.ศ. 68 16 กุมภาพันธ์พุ่นเด้อปู่ว่า <laughs> บ่แม่นมกราดิ
<laughs> เอ
ครับผมเออ
อเอาแหวงผู้เอ้ยมากว่างวดสุดท้ายของปีให้ญาติโยมเพิ่นตัวผู้ติดตาม
เออ เออมา ครับผมส่งท้ายปีเก่า
อ่า
มันว่ามันเป็นส่งท้ายเนาะงวดนี้เนาะปูเนาะ
เอาส่งท้ายห้าเพิ่น
ส่งท้ายปีเก่าอัน
สิฉลอง
ครับผม
วันที่ 30มันเป็นปีใหม่แล้ว
ปี
ครับผม
มันปีใหม่แล้วเด้ล่ะเพราะมันเป็นเดือนนึงเนี่ย
ครับผมแม่นอยู่ครับ
เดี๋ยวนี้บ่ปู่
มื ออื่นนี่ก็เป็น ไอ้วันโกนปู่ก็ได้แถวหัวมืออื่น
อ่าแม่นแม่น
อืมครับผมอืม
เอาถือว่าเป็นงวดสุดท้ายของปี
นั่นล่ะ
เออส่งท้ายปีเก่าอืม
67พี่น้องปู่เม็ดเดียวครับผมเนาะ
อืมปูที่
มาฟัง
ให้โชคให้หมานให้ลาบกับ
อ่า
FC ทุกท่านทุกคนเนาะ
อันนี้ที่กันทั้งประเทศได้ไหมล่ะ
อืมอันนี้แห้งตึง อืม
ก็
เม็ดเดียว
อืม
อืม
เม็ดเดียวคือเก่าหั่นล่ะปู่ก็เม็ดเดียวมาแต่ใดเด้ล่ะ
สมซื้อ ครับอืม ครับ ปูฝันอย่างไรปู
บ่การงวดที่อันพอสมัยว่า72น่ะมันออก62นี่แหละอัน จิ้งจกตกลงมาน่ะ
เออ
แต่ว่าก็มีคนถืออยู่ปู่บ่ได้แปลคือพอสวัย
ครับ
ปู่แปลจกเป็น6กันเด้มันเสียงคล้ายๆกันน่ะ
จกหก
อ๋อ
จกมันต้องเป็น 6ไอ้พ้อสวัยแปลเป็นอัน
โอ
เออ
72เลขมันออก
เออ
62ต้องงวดนั่นน่ะ
เออ
อ่า
คนก็ถืออยู่เด้ล่ะ
ครับ
ปู่บ่อยากแปลเพราะว่าคันแปลไปแล้วปู่ก็บ่
อืม
เอา
อยากเว้าดอก
งวดบางว่างวดนี้บ่ต้องแปดนะปู
อ่า
เม็ดเดียวตรงๆเลยเนาะปู
ปู่อัน
อืม
ปู่บ่บอกความฝันดอกแต่ว่าปู่อัน
ฮะ
เอาขันมาปู่ก็สิบอกอัน
ครับ
ตัวเลขอยู่ดอก
อืม
โอ้
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เอาว่าให้ฟังจักหน่อยได้เป็นหยังปูความฝันไหม
อ่า
นะ
ก็ให้ฟังจักหน่อยในความฝันเนี่ยปู่
นิมิตแบบใดปู
เออ
ไม่ไหวสิบ่
บ่เป็นหยัง
ไม่ไหวสิบ่ได้เบิ่งบ่เราแฮงโทรมา19อัน
เอาเบิ่งกันล่ะครับ
19ครั้งกันนั้น
ให้เราว่าโอ้ยบ่ได้แท้บ่ได้
เราบ่โทรไปอันหาพอสวัยบ่
บ่ครับผม
โอ้
บ่ได้แท้มันปู่สิออกช่องเนาะส่งท้ายปีเก่าปู่สิให้ของขวัญว่าติว่าซั่น
ผู้อันเสียกำลังใจตัวเพราะว่านั่น
ครับ
แม่อ้อยนี่เราบ่พลาดนะเรา ก็บ่ได้อันนั่นดอกมันเป็นบุญกฐิน
แม่นครับปู่แม่นครับผม
มันเป็นบุญกฐินบาดนี้เราอันปู่ก็เลยว่าเจ้าเป็นเจ้าพลาดเองเด้อยายอ้อยว่าซั่นปู่ก็เว้าแค่นี้ล่ะ
ครับผม
พอสอหน้าจังพ้อกันปู่หลังจากกันแล้วโทรมาว่าซั่น
อืม
ปู่ให้อัน83เม็ดเดียวตัวเก่านะว่าหั่นน่ะ
อืม
บัดนี้หาตัวใส่เอาเด้อเลข3ตัวน่ะผู้ละคนก็มัก4ก็ใส่4แต่ว่าบักลูกศิษย์อยู่นี่มันมักหามันละซื้อกัน8 5 3บ่ถือ
อืม
ก็ซอยเลยบ่ได้ เพราะว่า โชคไผโชคมัน
ครับ
ครับผม
ไอ้ยิ่ง วันที่30หามานะ พอสอยต้องมาวันที่16กุมภาพันธ์ นี่ ยัง <laughs> คันแม่นสองคนบ่อันมาอันเอื้อนปู่ก็บอกมาที่
<laughs> เอาถือว่าเป็นช็อก
ถือ
เนาะเป็น
เออ
ให้โชคให้ลาภ
ครับถือว่าดวง
ลูกศิษย์ลูกหาตัวปู
ถือว่าดวงถือว่าโชคความ
ปู่อันย่างว่าแล้วเอ้ารถยังคือหลายคันแถวท่าน <laughs> ว่าแม่นอันเขามาขายน้ำเผึ่งยังคือสิมารถมาหลายคนแถวท่าน
ครับผม
ย่างมาใกล้ๆรถอัน จังรถเจ้าครับพอสวัยอันแต่ว่านั่นอีเหี่ยวมันก็บ่เฮาเนาะ
ครับผม
อืม
อืม
เอาปู่ให้เม็ดเดียวเด้อ58แค่นี้ล่ะ
58เม็ดเดียว
ต้องการความฝันอยู่มันมา
ครับผม
ครับผม ค่า FC เพิ่นตีเอาน้ำปู
โอ้
ครับผม
ปู่อันฝันว่าอัน เพิ่นไปจับปู มาอันก็สิแม่นครอบครัวหนึ่งหั่นล่ะ มันเรามีอัน5ตัว เพิ่นเอามาให้ปูปล่อยอยู่สาใกล้ๆนี่ล่ะ
อืม
อืม
บัดนี้เรา ปูก็เลยอัน ขังไว้ซะก่อนน่ะนะยังบ่ได้ปล่อยบัดนี้ปู5ตัวน่ะก็สิแม่นแม่ตัวหนึงน่ะมันตัวใหญ่บัดนี้ตัวอันปูน้อยอีก5ตัว
ครับผม อืม อืม
บัดนี้ มันเราตาย2ตัวนะ เหลือปูทั้งหมดจักตัวนะ เหลือปูสามตัว แต่ว่าตายสองตัวนั่นนะปูก็เลยแปดตรงๆ
อืม อืม
เป็นนั่น ปูห้าตัว ปูกับแปดรวด
ครับ
เอาน้ำซื้อมันนี่ล่ะ
อืม
ครับ
ปูห้าตัวก็สิ58ตัว
อืม
ครับผม
แต่ว่าปูทั้งหมดห้าตัวรวมทั้งแม่มันแต่ว่า
อืม
ลูกตาย ตายสามเหลือสอง
อืม
แค่นี้ล่ะปูก็เลยหูเมื่อ
อืมครับผม
ตาย
ตายสามเหลือสอง
ตายสาม
แต่ว่าปู ยิ่งเม็ดเดียวตรงๆเลยคือ858 58ด้วยครับบ่เป็น858
58
เออ
58แต่ว่านั่นซุ่มมันไอ้ผู้บนมากสามตัวเพิ่นสิ
58
น่ะ
ไปตัดสินใจเอาดอก
อืม
ระหว่าง ตายสามตัวกับอัน กับเหลือสองตัวนะเพิ่นสิเอาไปเป็นหลักร้อยหรือหลักหยังก็เรื่องของเพิ่นปู่บ่ได้ไปนั่นเนาะ
อืม อืม
ปู่ก็บอกความฝันนั่นคือ
อืม
เลขปู่นี่มันสิบ่คือหมู่ตัว
ครับ
แม่นสิไปซ้ำหมู่ก็อย่า
อืมครับผม
เพราะว่าปู่บ่ได้ สนอยู่แล้ว
FC ฟังเอาเนาะครับเนาะฟังเอาแล้วก็ไปแปลเอาครับผมแต่ว่าปู่ยิงเม็ดเดียวคือ58เหลือสองตัวสีมาใส่ทั้งหน้าทั้งหลังเอาใส่เด้อครับ FC ครับผม มันเหลือสองตัวนะครับเนาะ เอามันเหลือสองตัวมันก็58นี่เด้เนาะ
มันเหลือสองตัว
ครับ
ก็ ลูกมันเหลือสองตัวนี่ล่ะ
ครับ
บานนี้ มันเหลือสองตัว ก็แล้วแต่สิเอาไปผสมกันแล้ว
โอ้มันเหลือสอง
แต่ว่าปูนี่ก็เป็นแปดที่เราต
ค้รับ
องเอาน้ำปูตัว
ครับผม
บานนี้ปูห้าตัวมันก็ต้องเป็น58เท่านี้ตัวมันง่ายๆหนึ่งนี่แหละ
อืม ครับ
อืม
อืม
แต่ว่า ตายสามเหลือสองนี่แหละ
อ่า
อ่า
คันผู้ใดมักหลักร้อยก็มันก็สิมีสองหลักนั่นล่ะ
ครับผม
คือ ถ้าบ่เป็นศูนย์ก็เป็น0 2 3เท่านั้นตัว
อืม
มาเป็นหลักร้อย
อืมเป็นหลักร้อย
ปูว่ายิ่งไปหม่องใดดอก
ครับผมเอา
ผู้ใดสิมีโชคใส่ปีใหม่ก็แล้วแต่หรือปูอาจสิฝันบ่แม่นก็ได้
ครับผมอืม
แต่ว่าปูกับเขาเป้าอยู่นี่ล่ะอันที่เชียงไทยนั่น
อืม ครับ
พศอันต้นปีนะ
ครับผมอืม
ปูว่านั่นเลขปูที่เขา ยังสุด10งวด
อืม
ปูก็ปล่อยมาทั้งหมด20งวดที่พอสมัยมาทายถ้ำนะ
ครับผม
มันก็เข้าตรงๆมา
อืม
หลายอยู่นี่ล่ะ6 งวด7งวดอยู่นี่ล่ะ
ครับ ครับผม
แล้วมันเข้า
อืม
ไอ้ตามแน่แล้วก็ตีลังกากลับเนี่ย
อืม
อืมครับผม
มันก็ถือดีอยู่ได้อเลขปูน่ะ
ครับผม
เพิ่นนั่นบ่ได้สนใจนี่คันบ่ได้สนใจปูบอกนี่
เออ เออ
เพราะว่ามันเป็นเลขความฝันซื่อบ่ได้
อืม
ครับ
คำนวณนี่หยัง
อ่า
แล้วแต่เพิ่นสิ แปลเอาดอกปูบ่ได้ ให้คำแนะนำดอก
ตายสามเหลือสองตัว
อ่า
เอาเขียนให้ ละเอียดค่า FC อยากฟัง
เพราะว่า มันนั่นเนี่ยพอกันติ
ครับผมเห็นว่าส่งท้ายปีเก่ามื้อนี้ก็เลยแวะมาหาปูซื้อดอกเพราะว่า คาปูมีแนวทางให้ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ที่จริงปูนับพุนละเดือนกุมภาพุนละ แม่นบ่ปู
เดือนกุมภาพันธ์นะ
กุมภาพันธ์พุ่นนะ
มีแต่อันมัคคทายกตัวใดไปอัน
อืม
ตัวอัน ไอ้58
ครับ
เพราะว่าบอกคนเดียว ในหมู่บ้าน
อืม
แต่ว่าลูกศิษย์ว่าอย่าลืมผมเด้อปู่เด้อบ่ซั่นว่างั้นผมเอาหาไปใส่มันโหลดบ่ถือ
เออ
แกก็บ่ค่อยมีเงินนะ
ครับผม
แกเราไปซื้อ853 835บ่ถือ
อืม
แต่ว่าแม่เราเพิ่นบ่ได้ซื้อบัดนี้แปถืออยู่เพิ่นบ่ซื้อ
อืมแปดถืออยู่บ่ซื้อว่าติปู
<laughs> ปู่ก็บ่ได้เล่นเลขเล่นนั่นเนาะ
อืมครับผมอืม
ปู่ไปที่ถือตอนนั้น50,000นั่น ปู่นั่งทั้งสำรอนี่แหละเขามาขายให้นี่
โอ้
เขาซื้อให้พร้อมปู่เบิด 50 บาทนึง
แคปหน้าจอเอาด้วยพี่น้องเด้อสำหรับปู่เม็ดเดียวครับ
ครับอืม อืม เม็ดเดียวแท้ๆครับ FC ครับผม58เม็ดเดียวต่อ FC ที่เป็นเดียวความฝันนะครับเนาะคือตายสามเหลือสองนะครับเนาะ เหลือสองสี่เอาเลขสองเอาไว้ทั้งหน้าทั้งกลางก็แล้วแต่ FC เลยครับเด้อ เมื่อเสี่ยวเลขศูนย์มาใส่ตายก็เป็นศูนย์อีก023ครับ FC ครับผม อาโศกมานำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม